นี่ครับให้ดูบรรยากาศถนนชายทะเลแถวอำเภอปากพนังนะครับ หลังฝนตกหนักนะครับ ก็วันสองวันนี้ก็ฝนตกหนักตลอดทั้งวันครับ นี่ครับ นี่ตรงนี้ก็เสาไฟล้มอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ตรงนี้ก็ร้านค้าริมทางนะครับ เป็นเพิงร้านค้าก็พังหมดนะครับ ไปดูครับ นี่น่าจะลมพายุลมฝนนะครับ นี่ครับลมพัดแรงครับ นี่ครับ ลมพัดแรงครับ คลื่นลมแรง นี่ครับเพิงร้านค้าก็ อันนี้ฟังเมื่อตอนไหนครับ
ฟังเมื่อตอนที่ลมมา
อ๋อฟังตอนวันนี้ใช่ไหม
ฟังเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวาน โอ้แสดงว่าลมพัดแรงมากนะ นี่ครับ อ๋ออันนี้ร้านของน้องก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะ อ๋อแต่ดูแข็งแรงอยู่ตอนนี้ อ๋อครับ อันนี้ยังขายปกติไหม อ๋อนี่ครับ นี่ดูบรรยากาศชายทะเล เส้นไปปากพนัง นี่ครับ อันนี้ร้านคนนู้นร้านคนเป็นของญาติกัน
ครับร้านเดียวกัน
อ๋อฟังเมื่อวาน
ครับ
โอ้โห
ช่วงลมแรงเขาบอกว่ามันเป็น ช่วงมรสุม
อ๋อครับอ๋อของน้องก็คือขายเครื่องดื่ม อ๋อแล้วสภาพร้านยังโอเคไหมตอนนี้
ยังโอเคครับ
นี่ครับเดี๋ยวต้องเฝ้าระวังหน่อยนะช่วงนี้ นี่ครับอ๋อขายปูด้วย
ครับ
อ๋อขายอ๋อเป็นร้านขายปู เครื่องดื่มเป็นร้านของเราด้วยไหม
ใช่ครับ
อ๋อเป็นร้านเดียวกันอ๋อนี่ครับ ก็
เครื่องดื่มเป็นร้านของน้า
อ๋อ ตอนนี้ก็ถือว่ายังแรงอยู่นะเพราะบางที่สายไฟก็ล้มอยู่ นี่ครับ อันนี้ร้านของน้องอะไรถามชื่อเล่นหน่อย
อะไรนะครับ
ชื่อน้องอะไรร้าน
น้องกันครับ
อ๋อของน้องกันเนาะบ้านอยู่ชายทะเลเลย
ครับ
อ๋อนี่ครับ โอเคขอบคุณมากครับ มาถ่ายบรรยากาศดู นี่ครับลมพัดแรง